I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วนะคะ ตอนนี้คือตาสู้แสงมากคือแบบ สตูใหม่มันสว่างจ้าซะเหลือเกิน วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าไป Event กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Event ไหนก็ตาม คือไม่ได้จำเป็นว่าต้องไป Event แบบเรานะคะ ไปงานแต่งนู่นนี่นั่นที่ทุกคนต้องแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะพาทุกคนมา get ready with me ไปพร้อมๆกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไป Event ด้วยกันด้วยนะคะ เวลาที่เราไป Event นะคะเขาก็จะมีธีมมาให้ใช่ไหมซึ่งวันนี้ธีมของเราก็คือสีขาว casual white ขาวขาวเลยนะคะ ก็เลยจะเป็นชุดสีขาวแต่ไม่ใช่ชุดนี้นะ อันนี้คือใส่ให้แบบแต่งหน้าทะมัดทะแมงก่อนใส่ชุดเลยเดี๋ยวมันจะอึดอัดเกินไป เพราะว่าวันนี้ใส่ชุดแบบสาวเวียดนาม หายใจไม่ออก <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปร่วมงาน Event The Surface Mission with Krist Perawat นะคะของ BSC Expert White นั่นเองเขาว่าก็ส่งมาให้เราลองแล้วนะคะ นี่เวลาที่เราไป Event เนี่ยเราก็จะได้เข้าใจ Product มากขึ้น จริงๆแล้วทาง BSC เนี่ยเขาส่งทั้งเซตมาให้เราลองเลยนะคะ คือแบบเซตใหญ่มาก เอาเป็นว่าเซตใหญ่มากทุกคน เดี๋ยว insert ให้ดูแล้วกัน คือใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากจริงๆดูสิทุกคนเห็นไหม ว่าใหญ่ขนาดไหน <laughs> ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเซต BSC Expert White นะคะ ในเซตนี้เขาก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกัน มันเยอะมากทุกคนเนี่ย จะมีตัว Clarifying Cleansing Foam นะคะ แล้วก็มี Clarifying Cleansing Cream Radiant Milky Emulsion นะคะ แล้วก็มี Spot Clearly Concentrate Serum นะคะ ซึ่งเราอ่ะได้ลองตัวนี้ไปนะคะ แล้วก็ตัว Spotless Micro Essence นะคะ มี Essence ด้วย แล้วก็มี Spot Protect Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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  แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Overnight Cream นะคะ ก็คือเป็นเซตที่แบบครบอะเออ คือถ้าสมมติว่าใครที่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มทาครีมอะไรก็คือซื้อเซตนี้ไปให้หมดนะคะ เพราะเป็นเซตที่ช่วยฟื้นฟูบำรุงแล้วก็ป้องกันด้วย เป็นการบำรุงผิวแบบลงลึกทุกขั้นตอนจริง ตัวเอกที่เราลองนะคะก็จะเป็นตัวนี้จ้ะก็คือ BSC Expert White Spot Clearly Concentrate Serum นะคะ มี HydroWhite Technology เทคโนโลยีออร่าอัจฉริยะเผยผิวกระจ่างใส ไฟว์ ดี ที่จะช่วยเผยผิวกระจ่างใสใน สาม วันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขามีวิตามินซีเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มมาจากสูตรเดิมถึง ห้า เท่าเลยนะคะ ทางแบรนด์เขาบอกว่าให้ลองดูว่าใน สาม วันเนี่ย จุดด่างดำมันจางลงจริงไหม ฉันก็เลยลอง สาม วันตามที่คุณเขาบอกเลย และนี่ก็คือ before after นะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเช็คผิวในงานกันด้วยอีกทีหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วผิวของเราเนี่ยมันดีจริงเปล่า เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ ทุกคนสามารถซื้อที่เคาน์เตอร์ BSC Cosmetology ได้เลย หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันแต่ว่าเดี๋ยวขอใช้ตัวนี้ก่อน วันนี้ต้องสวยนิดนึงเดี๋ยวจะแต่งหน้าไป Event แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็คือเห็นรายชื่อ guest แล้วแบบเรียกว่าแค่ guest ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเป็นการเปิดตัว Friend of BSC Expert White จ้ะ ซึ่งเขาคือใครนั้นก็อยู่ในชื่องานเลยนะ <laughs> อยู่ในชื่องานของวันนี้เลย ก็คือคุณคริส พีรวัสนั่นเองนะคะ เหมือนว่าเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วยปะเห็นวันนั้นดูแฉข่าวเช้าแล้วเขาก็มาเราก็ได้ค้นพบว่าอุ๊ยเขาทำหลายอย่างมากเลยเนาะ
เป็นทั้งนักร้องทั้งนักแสดงแล้วบางทีเขาก็เป็น เอ็ม ซี ด้วย
คนคนเราจะสามารถทำได้กี่อย่าง โอเคค่ะทุกคนในนี้ลงเรียบร้อยแล้วให้ดูผิวก่อน ตัวนี้มันจะแบบค่อนข้างซึมไวแบบมากๆเลยนะคะ พอลงปุ๊บก็คือซึมเลย ผิวก็จะมีความเด้งๆแบบนี้เห็นไหมรองพื้นนะคะ ไม่ยังไม่ลงรองพื้น เดี๋ยวเราจะลงเป็นตัว corrector ก่อน <laughs> อยู่ดีก็เลิ่กลั่กตื่นเช้าทุกคน ตื่นเช้าเท่ากับตื่นเที่ยงนะ ตื่นเที่ยงก็คือง่วงอยู่ดีงงเหมือนกัน วันนี้นะคะก็ใช้เป็น corrector ก่อน วันนี้จะใช้เป็น Makeup Forever นะคะ ตัวนี้เลยหัว
ว้ายว้ายว้ายเปิดเลยทุกคน
นี่นะคะ สภาพเราก็ใช้สีเขียวลงไปตรงบริเวณรอยสิว แล้วก็ใช้สีอมชมพูลงใต้ตานะคะ ลงไปก่อน เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ลงสีปกติได้เลยนะคะ ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้น เราชอบลงทุกอย่าง แล้วก็เกลี่ยพร้อมกันให้หมดเลยค่ะทีเดียว L'Oreal Infallible twenty-four Hour Matte Cover นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีแบบ สามสิบหก ชั่วโมงแล้วนะ แต่ว่าหลอดเก่ายังไม่หมดก็เลยขอใช้หลอดเก่าให้มันหมดก่อน แล้วเมื่อไหร่จะหมด เพราะว่าเวลาใช้ใช้แค่นี้ ใช้แค่นี้เลยทุกคน บางคนอาจจะคิดว่าการไป Event เนี่ยมันต้องลงหนามากๆ ไม่ค่ะ ลงให้บางที่สุด แล้วก็ใช้ทุกอย่างให้มันแนบผิวที่สุด นี่แล้วก็ใช้ spatula นะคะในการปาด จะได้ไม่หนักหน้าทุกคน
เนี่ย
มันต้องบางขนาดเนี้ย
เลยนะคะ
ส่วนฟองน้ำนะคะใช้ Twin Tailor นะคะ ของพี่จูนิเปอร์ช่างแต่งหน้าชื่อดังของประเทศไทย เห็นไหม ตบปุ๊บเนี่ยเลย แล้วก็อันนี้ที่เห็นเสียงดังๆ คือมันไม่เจ็บนะทุกคน <laughs> มันไม่เจ็บนะ คือถ้าตบแล้วไม่ดังเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันทำไม่ถึง คือเราใช้รองพื้นแบบน้อยมากๆอะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าบาง Event เราก็ไม่ได้ใช้รองพื้นด้วยนะ แค่คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็ลงแป้งเลย ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงแก้มกันวันนี้จะใช้โทนน้ำตาลน้ำตาลนะคะ วันนี้ใช้เป็น อี ทู ดี นะจ๊ะ Born to be Chic เวอร์ไหมล่ะ สีแบบละมุนสุดๆของเรานะคะ ก็จะลงไปตรงบริเวณหน้าแก้มแบบนี้ แปรงอันนี้นะคะของ Super Mom นะคะทุกคนชอบมาก ทุกคนควรมีแปรงปัดแก้มอันจิ๋วติดไว้ที่บ้านนะ เพราะว่ามันมันอเนกประสงค์เดียวมันสะดวก เวลาปัดแล้วแบบเราควบคุมมันได้ และแน่นอนว่าฉันก็จะลงแป้งศรีจันทร์ค่ะ Translucent Powder อีกแล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็น contour อันนี้เป็น contour ที่ได้มาใหม่ของ Makeup Forever นะคะ ดีมากทุกคนอันนี้เบอร์ เอส สี่สามศูนย์ นะคะ เธอมันเป็น contour ที่สีถูกต้องมากเลยมันเป็นสีที่แบบออกเทาๆ แล้วก็เป็นสีที่เข้มนะคะ เพราะว่าเราอะใช้ contour ของเกาหลีแล้วมันละมุนดีนะ แต่ว่าสีมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ขยี้ตรงจอแล้วก็ปัดเข้ามา แล้วก็เวลาที่เราลง contour นะคะ เราจะลงตรงบริเวณใต้กรามแบบนี้ เพื่อทำให้กรามเรามันชัดขึ้น แบบกรอบหน้าชัดขึ้นอะไรอย่างนี้ contour จมูกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะที่ทาตาช่วงนี้ที่เราชอบใช้มากๆก็จะเป็น Peripera นะคะเบอร์ศูนย์สามตัวนี้เลย ใช้ดีมากคือมันเป็นสีน้ำตาลที่แบบน้ำตาลถูกต้องน้ำตาลที่อยู่บนหน้าแล้วสวยแบบไม่โทรมอะไรเงี้ย อายแชโดว์เกือบเสร็จ <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว Eyeshadow Stick นะคะของ Peripera เช่นเดียวกัน Super Twinkle Duo Eye Stick นะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนใช้ฝั่งที่เป็น matte เดี๋ยวเราจะมาลงไฮไลท์กันนะคะ วันนี้ใช้ของ Chanel จ้าบรูราไฮโซสุด แล้วก็ตรงบริเวณโหนกคิ้ว เพื่อให้เวลาที่เราไปงานแล้วแบบโดนแสงอะไรเงี้ยมันจะได้หน้าเงาๆ ก็ลงหัวตาด้วย มาติดขนตากันเถอะทุกคน ขนตานะคะก็ใช้ของมิเรนะคะ อันนี้ใช้ สิบสอง มิลลิเมตร ทุกคนก็คือเป็นอันยาวเลย เพราะว่าเวลาที่ไปออก Event อะไรเงี้ยบางทีต้องถ่ายรูประยะไกลแล้วแบบมันมองไม่เห็นก็ต้องใช้ขนาดที่มันยาวนิดนึง เอาจริงๆคือมีคนถามวิธีการติดขนตาเยอะมาก ซึ่งเราก็แบบมันต้องใช้ความชิน <laughs> ในการติดนิดนึงทุกคน แต่ว่าโดยปกติอะตู่จะติดจากตรงกลางก่อนนะคะ เนี่ย ติดจากตรงกลางปุ๊บแล้วก็ค่อยติดหัวติดท้าย ซึ่งการที่เรามีแหนบเนี่ยมันก็จะ ติดง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยพอมันมีแหนบมันก็จะติดง่ายขึ้นนะทุกคน พอเราติดขนตาเสร็จแล้วเนี่ยบางทีมันจะยังเห็นก้านใสๆอยู่อะเราก็ต้องใช้อายไลเนอร์เนี่ย ทาทับลงไปนะคะ ค่อยๆแซมๆไป เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดมาสคาร่ากัน ซึ่งมาสคาร่าวันนี้ก็ใช้เป็นของซุปเปอร์มัม จับช่อแบบง่ายดายสุดๆ แล้วก็ถ้าอยากให้ขนตามันแบบงอนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไม้นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นไม้อะไรก็ได้ รนไฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตาล่างกันนิดหนึ่งแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แต่ว่ามาสคาร่าขนตาล่างเนี่ยเราจะไม่แบบปัดเลย แต่ว่าเราจะใช้แหนบในการแบบหนีบหนีบหนีบเอานะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ใช้ของ Brow It นะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้จะแต่งหน้าออกน้ำตาล เพราะฉะนั้นคิ้วก็จะใช้สีนี้ ผสมกับอันนี้นะคะ แล้วก็แปรงที่ใช้ก็จะเป็นแปรงแบบกว้างๆแบนๆแบบนี้ แล้วก็จะมาใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ อันนี้ของเดจาวูนะจ๊ะ เบอร์สอง อันนี้เราก็ใช้คอนซีลเลอร์ในการเก็บขอบคิ้วใดๆนะคะ เพื่อทำให้คิ้วมันไม่ฟุ้งเกิน ประมาณนี้แล้วก็ลิปสติกนะคะ วันนี้ใช้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน และจะใช้เป็น Anastasia นะคะ เป็น lip liner สี Parchment นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นลิปอันโปรดของเราในช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือ Melinda เบอร์ศูนย์ห้านั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ เมคอัพวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวมาใส่ชุดให้ดูด้วย มาแล้วจ้า ชุดนะคะ อันนี้แบรนด์ Elso นะคะ เป็นแบรนด์เวียดนาม
Yeah, yeah.
แล้วเราก็ใส่คู่กับรองเท้าบูทแบบนี้
없어 난 벗어나고 싶어 정말. Uh-huh, uh-huh.
และแน่นอนว่าเราก็คือใส่แว่นด้วย แบบเก๋ๆ
필요한 거. Uh-huh. 바쁘게만 살아봤자 알아주는 사람 없잖아. 나 휴식이 필요한 것 같아. 지쳐버린 몸과 마음을 잠시 달래볼게. Seize the moment, fully live my life. 이렇게 보내긴 아까운 시간. Oh, I really need to get away in my life. Oh, I really need to take a break for a while. Oh, let's break away. Oh, let's get away. Yeah, yeah. 어디론가 떠나볼까 우리. 바다 터치다운 하고 올까 둘이. 멀리 가지 않아도 could be groovy. 하다 못해.
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอเสียงชาวยูยูหน่อยได้ไหม
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดียูยูของคุณทีด้วยค่ะ ทุกท่านนะคะ ได้รู้จักกับสิ่งดีๆตรงนี้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาผิวให้กับทุกๆคนนะคะ
บอกไอซ์เลยว่าเนี่ยสามวันจะเห็นผลเลยเราก็แบบโอ้ยสามวันเร็วมาก
ครับ ผมมาถึงแล้วครับ
คริส คุณตอบผมด้วย
ผมโอเคครับ ผมอยู่นี่ครับ
และขอเสียงปรบมือดังๆนะครับต้อนรับกับคริสพีรวัสครับ Face of แต่น้องคริสอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าดูแลตัวเองต้องใช้อะไรครับ
BSC Expert White แน่นอนครับ
เท่านั้นนะฮะทุกคนนี่น่ารักที่สุด
ครับ อย่างแน่นอน
아까운 시간. Oh, I really need to get away in my life. Oh, I really need to take a break for a while. Oh, let's break away.